พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ศบทก.ได้แต่งตั้งนางสาวปนัดดาวงศ์ผู้ดีหรือบุ๋มปนัดดาเป็นโฆษกจิตอาสาคนใหม่ของศบทก.ซึ่งเธอจะทำหน้าที่ชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริง และตอบโต้ข่าวสารจากฝั่งกัมพูชารวมถึงเป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างประชาชนทหารและสื่อมวลชน โดยได้รับข้อมูลสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเผยแพร่ข่าวสารที่ถูกต้องและป้องกันเฟคนิว ล่าสุดอาจารย์วินชัชวาลพงษ์พันธ์โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นผ่าน Facebook เพวินชชเวอร์พังพันธ์ ระบุข้อความบอกว่า แต่งตั้งปนัดดาวงศ์ผู้ดีเป็นโฆษกศบทก.จิตอาสาบอกเลยดิฉันกังวลใจมาก และอาจนำมาซึ่งผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ 1. การที่พลเอกณัฐพลบอกว่าปนัดดาจะมาทำหน้าที่ปะทะกับโฆษกของกัมพูชาและมีการพูดถึงเรื่องความสวยที่เหนือกว่าอย่างมั่นใจด้วยแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจที่ผิดพลาดอย่างสิ้นเชิงต่อหน้าที่ของโฆษก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศหน้าที่ของโฆษกไม่ใช่การชนหรือปะทะกับคู่กรณีแต่คือการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศการสื่อสารข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการ และการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลายการใช้ถ้อยคำที่มุ่งเน้นการเอาชนะ หรือการเปรียบเทียบในลักษณะที่ไม่เป็นทางการเช่นนี้ไม่เพียงแต่ไม่ส่งเสริมแนวทางการทูตเชิงสันติ แต่ยังอาจสร้างความขุ่นเคืองให้กับอีกฝ่าย และยิ่งเพิ่มความตึงเครียดให้มากขึ้นนี่ทำไมฝ่ายเราถึงคิดไม่ได้ทำไมฝ่ายเราถึงไม่โตคะ